และวันนี้นะคะพวกเราจะมาทำการนำเสนอและ present งานในโครงงานการศึกษาค้นคว้าและวิจัยเกี่ยวกับคุณสมบัติและสรรพคุณในการห้ามเลือดของหยวกกล้วยครับ
วัตถุประสงค์ของการจัดโครงงาน หนึ่ง เพื่อศึกษาค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับคุณสมบัติของหยวกกล้วยที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือด สอง ทำเพื่อการศึกษาเกี่ยวกับการก่อตัวของเส้นใยไฟบรินของหางสัตว์ ทดลองโดยการใช้หยวกกล้วยที่มียางทาลงไปเมื่อเกิดบาดแผลขึ้น สาม เพื่อทำการผลิตแผ่นแปะห้ามเลือดที่ได้จากหยวกกล้วย สมมติฐาน สมมติฐานได้ความว่าตัวของหยวกกล้วยนั้นมียางที่เป็นกรดอ่อนๆ รวมทั้งยังมีโปรตีนที่อยู่ในกลุ่มแลคติน ซึ่งมีกระบวนการ blood clotting จึงส่งผลทำให้เลือดหยุดไหลและแข็งตัวได้อย่างรวดเร็ว สาม วัตถุอื่นที่มีคุณสมบัติใกล้เคียง ที่มีสรรพคุณในการห้ามเลือดเหมือนกัน ในที่นี้คือน้ำจากข้าวเจ้า ขอบเขตของการทำวิจัยและการทดลอง การศึกษาค้นคว้าวิจัยการทดลองนี้ เพื่อหาคุณสมบัติการออกฤทธิ์ของหยวกกล้วยที่มีผลต่อการห้ามเลือด ระยะเวลาในการทำการค้นคว้าและวิจัย ในการค้นคว้าวิจัยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
บทที่สอง กลไกห้ามเลือด ในสภาวะปกติ เลือดก็ทำการไหลเวียนอยู่ในกระแสเลือด ขบวนการห้ามเลือดมีทั้งหมดสี่หลักคือ หลอดเลือด เกล็ดเลือด การสร้างลิ่มเลือด และการสลายลิ่มเลือดนี่เอง กล้วยน้ำว้า สรรพคุณ ราก แก้ขัดเบา ต้น ห้ามเลือด แก้โรคไส้เลื่อน ใบ รักษาแผลสุนัขกัด ยางจากใบ ห้ามเลือด ผล รักษาโรคกระเพาะเป็นต้น ประโยชน์ทางยาของกล้วยหอม สารอาหารที่สำคัญมากได้แก่ แป้ง โปรตีน ไขมัน น้ำตาล วิตามินหลายชนิด นอกจากนั้นสามารถรักษาโรคได้หลายชนิดเช่น ถอนพิษ เป็นต้น
อุเทศ ทักคุม ได้ศึกษาเรื่องการศึกษาผลกระทบของผงชูรสต่อการห้ามเลือดในหนูทดลองเพศผู้ ผลการทดลองมีทั้งหมด สาม ขั้นตอนดังนี้ คือ หนึ่ง การตัดหางหนูเพื่อทดสอบประสิทธิภาพของผงชูรสต่อการห้ามเลือด สอง การนำเลือดมาทดสอบระยะเวลาของการเกิดเส้นใยไฟบริน สาม การตัดเอาเนื้อเยื่อส่วนหางไปตรวจ ดอกเตอร์อนุชา รักสันติ ได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับข้าวเจ้ากดห้ามเลือด เป็นชื่อวัสดุทางการแพทย์ที่ใช้สำหรับดูดซับและหยุดเลือดขณะทำกำลังผ่าตัด ซึ่งก็คือการนำวัตถุดิบจากธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
บทที่สาม วิธีการดำเนินการค้นคว้าวิจัยและทดลอง ในการทดลองเบื้องต้นของหยวกกล้วยที่มีสรรพคุณในการห้ามเลือดมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง เพื่อค้นคว้าและวิจัยเกี่ยวกับคุณสมบัติหยวกกล้วยที่มีผลต่อการ ห้ามเลือดและทำให้เลือดแข็งตัวเทียบกับ คุณสมบัติจากวัตถุดิบอื่น สอง เพื่อทำการวิจัยเกี่ยวกับการเกาะตัวของเส้นใยไฟบริกของหางสัตว์ ทดลองโดยการใช้หยวกกล้วยที่มียางของกล้วยทาลงไป เมื่อ เกิดบาดแผลขึ้น สาม เพื่อทำการประดิษฐ์ ผลิตภัณฑ์ที่สามารถแปะห้ามเลือด ได้ จากผลิตภัณฑ์จากหยวกกล้วย โดยมีการทดลอง สาม หัวข้อหลักใหญ่ๆ คือ หนึ่ง การทดลองการออกฤทธิ์ของหยวกกล้วยต่อการห้ามเลือด สอง ทดลองการเกาะตัวของเส้นใยไฟบริก สาม วิธีการผลิตแผ่นแปะห้ามเลือด
นั่นนะครับ พวกเราในฐานะที่เป็นทีมงานผู้ที่ทำการศึกษาค้นคว้าและวิจัยรวมถึงคณะผู้จัดทำจึงขออนุญาตจบการนำเสนอและ present โครงงานไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ